โจทย์งานนี้คือคำว่าซูครับ
ทำอะไรที่เป็นซูแต่ครีเอทีฟแปลกใหม่ออกมาครับ
ส่วนมากก็ช่วยๆกันคิดช่วยกันวาด
ทุกส่วนของภาพอาจจะมีการเชื่อมโยงมีการเล่าเรื่องต่างๆ
ก็จะมีเรือมีน้ำมีป่าคล้ายๆแบบว่าการเดินทางของสัตว์ที่แบบว่าไม่ว่าจะสัตว์หรือคนเนี่ยก็สามารถเดินทางไปไหนผจญภัยไปด้วยกันได้ก็เหมือนกับคำที่ว่าเรารักสัตว์สัตว์ก็รักเรา
อันนี้มันเป็นกวางเหมือนว่าเขาของมันอ่ะเป็นต้นไม้ค่ะเหมือนมันเป็นกิ่งไม้กับกวางอยู่ด้วยกันก็เหมือนสัตว์กับธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกัน
งานนี้มันค่อนข้างออกไปทางสนุกไม่อยากให้แบบมันเครียดอะค่ะอยากให้เส้นมันสนุก
คือก็อยากได้ประสบการณ์อยากได้แบบอยากมาลองวาดนะคะยังไม่เคยวาดกำแพงเหมือนกัน
ปกติทำในกระดาษในคอมครั้งนี้มาได้ลองกำแพงก็สนุกดี
อยากให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมกับสังคมเพื่อที่จะบอกด้วยว่าพวกเราคือนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะเราครีเอทีฟเราเจ๋งแล้วเราก็มาร่วมกันทำเพื่อสังคมด้วย
ของม.กรุงเทพมีคอนเซปต์ว่าเรารักสัตว์สัตว์รักเราพยายามที่จะ ปลูก จิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ให้รู้สึกรักสัตว์ และก็สิ่งแวดล้อมเป็นการร่วมแรงร่วมใจของคนรุ่นใหม่นะครับทำอะไรที่ดีๆให้กับโลกก็หวังว่าโปรเจกต์นี้นะครับจะช่วยสร้างกระแสแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นต่อไปถ้าเขามีจิตสำนึกเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่าดูแลสิ่งแวดล้อมทำอย่างไรจะให้มันกลับไปอยู่ในสภาพที่เรียกว่าน่าอยู่เหมือนเดิม
Everything seems nice, but if you look twice, you can see it's all lies. Yeah, that city life. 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 Yeah, that city life.